อ่าสวัสดีนะครับ ก็กลับกับอยู่ในเกม World of Warships blitz อีกครั้งหนึ่งก็ยังอยู่ใน ไอ ดี Test เหมือนเดิมนะครับ คืออ่าผมส่วนใหญ่ผมจะเริ่มรีวิวในส่วนของเรือนะครับ หลายลำเนี่ยใน ไอ ดี Test เพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าเป็นเรือใหม่ๆที่กำลังจะเข้าเกมอะไรเงี้ยผมจะรีวิวผ่าน ไอ ดี นี้นะครับ ส่วนลำไหนที่เป็นเรือเก่าแล้วแล้วไม่ได้รีวิวอย่างเช่นเรือพรีเมียมบางลำนะครับ ผมก็จะเอา ไอ ดี หลักรีวิวนะครับแล้วก็แล้วแต่นะครับ ก็ติดตามกันได้นะครับ ผมจะเริ่มรีวิวเรือที่จะเข้ามาใหม่ในทุกๆสัปดาห์ให้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ข้อมูลข่าวสารที่เป็นไปได้ที่เข้ามาในเกมนะครับ ผมจะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับ จาก ไอ ดี ตรงนี้นะครับ ผมจะใช้ประโยชน์ตรงนี้ให้ได้มากที่สุดเนาะ จะเผยแพร่ข้อมูลในส่วนตรงนี้ออกไปนะครับ อ่า วันนี้ก็มาอยู่กับเรือประจำ Blitz Pass นะครับ <laughs> เออมาเป็น Blitz Pass นะครับ นั่นก็คือเป็น Blitz Pass ประจำเดือน อ่าสิงหาคมนะครับ เป็น Blitz Pass ประจำเดือนสิงหาคม ซึ่งเข้ามาได้หลายวันแล้วนะครับ มีทั้งหมด สี่สิบ ระดับนะครับ เดือนอ่าจริงๆ มันไม่ใช่เดือนนี้สิ คือครึ่งเดือนนะครับ คือ Blitz Pass เดือนนี้มีแค่ สิบห้า วันนะครับ อีก สิบห้า วันผมไม่มั่นใจว่าจะมี pass อีกอันหนึ่งมาซ้อนไหม ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ อ่า เรามาอยู่กับ pass ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ เรือประจำ pass เดือนนี้ก็คือลำนี้เลยครับ Black Leander นะครับ อ่า Black Leander ซึ่งก็จะได้จากในส่วนของการเปิด pass เนาะ ซึ่งเรือจะอยู่ ระดับเลเวลหนึ่งเลยนะครับของ Blitz Pass เดือนนี้เนาะ ซึ่งรางวัลก็เหมือนเดิมนะครับ แต่ราคาก็ยังโหดเหมือนเดิมนะครับ <laughs> ราคาก็ยังโหดเหมือนเดิม ก็มีในราคา สี่ร้อยสี่สิบเก้า บาท เปิด pass ธรรมดากับ เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท ซึ่ง เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาทก็จะได้ของจิปาถะอื่นๆ แล้วก็ได้ลายพรางถาวรของเรือลำนี้ด้วยนะครับ แล้วก็บวกระดับ pass ไปเลยทันที ยี่สิบห้า pass แต่ผมแนะนำว่าเดือนนี้ Blitz Pass ประจำเดือนสิงหาเนี่ย ไม่จำเป็นต้องเติม เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท เพราะว่า pass มันสั้นนะครับ คือ สี่สิบ เลเวลเองแล้วในระยะเวลา สิบห้า วัน คุณทำ quest อ่ารายสัปดาห์ ก็ขึ้นมาแล้วครับ ยี่สิบสอง เลเวล ซึ่งไวมากก็เลยแนะนำว่าไม่จำเป็นต้องเปิดนะครับ ในส่วนของไอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องเปิด เปิดได้แต่เปิดราคา สี่ร้อย กว่าบาทพอ ไม่จำเป็นต้องเปิดราคา เจ็ดร้อย กว่าบาทนะครับ โอเค มาดูในส่วนของรีวิวเรือลำนี้กันนะครับ ในส่วนของ Black Leander เทียบกับ Leander ตัวสายวิจัยมีอะไรต่างนะครับ อ่ะ อันดับแรกเลยที่ต่างนะครับ skill <laughs> skill เรือนะครับ ของ Black Leander จะใช้ควัน Fuel Smoke ควันแบบเรืออิตาลี คือเป็นควันที่แช่ไม่ได้นะครับ แช่ในควันไม่ได้ และระยะควันสั้นแค่ สิบ วินาทีเอง ส่วน Leander เป็นควันปกตินะครับ จำนวนก็ต่างกันของ Black Leander มี สาม ของ Leander มี สอง นะครับ อ่า ประมาณนี้เลย ทีนี้นะครับ ในส่วนของ อ่า ความแตกต่างดูได้นะครับเรียน Black Leander อยู่ซ้ายนะ Leander อยู่ขวานะครับ อ่า ก็ตามนี้เลยนะครับ ดูตามนี้ไปได้เลยเนาะ เดี๋ยวผมจะพูดแค่อันที่ต่างละกันสำหรับลำนี้นะครับ อ่า อันที่ต่างอันแรกนะครับ เรื่องการหมุนป้อมปืนนะครับ Black Leander หมุนป้อมปืนเร็วกว่า Leander หนึ่งองศาต่อวินะครับ คือของ Black Leander จะหมุนได้ สิบ องศาต่อวิ แต่ Leander เนี่ยจะ เวลาการหมุนป้อมปืนนะครับ เก้า องศาต่อวิ ซึ่งผมรู้สึกแบบมันก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่ feeling นะครับ มันไม่ค่อยต่างเลย ความรู้สึกผมนะ มันไม่ต่างเลย เนาะ ต่อมานะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ต่างคือตอร์ปิโดนะครับ โอ้โห ต่างกันจริงๆนะครับ คือของ Black Leander เนี่ย หกจุดหก กิโลนะครับ แต่ Leander อ่ะ หกจุดสาม แต่พอจับเอาเข้าจริงแล้วนะครับ ไอ้ หกจุดหก กับ หกจุดสาม เนี่ย ดูไม่ออกเลย นะครับ ดูไม่ออกแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ด้วยนะครับ อ่า สิ่งสุดท้ายที่ต่างกันนะครับ คือค่าพางนะครับ ค่าพางของ Black Leander อยู่ที่ เจ็ดจุดสอง กิโล แต่ Leander อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า ซึ่ง เออมันห่างกัน ศูนย์จุดสาม กิโล ซึ่งมันก็พอรับได้อะพอรับได้นะครับ มันก็ไม่ได้แย่ โดยรวมแล้วก็คือ Black Leander ถามว่ามันดีไหม มันก็พอรับได้ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีมากนะครับ เท่าสายวิจัยนะ ในบางอย่างนะครับ โอเค มาดูส่วนเสริมละกันเผื่อใครซื้อลำนี้มาใช้นะครับ ก็ อันแรกนะครับ ก็เอาอันนี้ไปเลย หมุนป้อมปืนแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอแล้ว เพราะเรือลาดตระเวนป้อมหมุนเร็วนะครับ อันที่สองเอาเรื่องเลี้ยวไปเลย หรือถ้าใครอยากต้องการความแบบการออกตัวที่เร็วนะครับ อันสามนะครับ และอันสุดท้ายก็เล่นลดค่าพางก็ได้ หรือจะเล่นสายเลี้ยวไปเลยก็ได้ อีกช่องหนึ่งนะครับ โอเค ในส่วนนี้ก็ประมาณนี้ ต่อไป skill ผู้การนะครับ skill ผู้การเนี่ย ตามนี้เลยนะครับ ที่จะมีเปลี่ยนได้คือแถวที่ห้า เปลี่ยนเป็นอันสามก็ได้ แล้วก็แถวที่แปดตามนี้นะครับ แถวที่แปดแนะนำให้ใช้ควันเนี่ยแหละ แถวที่ แถวที่เหลือก็ตามนี้เลยนะครับ skill ตามนี้เลยเนาะ ในส่วนของเรือลำนี้นะครับ โอเค อีโบนัส elite bonus ผมแนะนำว่าเอาอันแรกดีกว่านะครับ มันครบเครื่องนะครับ ส่วนอันที่สองมันน้อยไปหน่อย มัน มันเรื่อง มันเพิ่มแค่เรื่อง ป้อมหมุนเร็วขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ไม่รู้จะหมุนเร็วไปทำไมนะครับ มันเยอะไปด้วยอีกอย่าง ผมแนะนำว่าอันแรกดีกว่า อันแรกมันเพิ่มค่าทุกอย่าง balance หมดนะครับ โอเคนะครับ ในส่วนของ Black Leander ก็จะประมาณนี้ โดยรวมแล้ว feeling มันก็คือ Leander นั่นแหละครับ แต่ว่ามันคือ Leander เวอร์ชันเอาไปย้อมสีดำใส่ลายพรางใหม่ แล้วก็เปลี่ยน skill เรือ ซึ่ง skill อันนี้ผมเหมือนจะดีนะ แต่ผมรู้สึกว่า skill ควันแบบ fill smoke มันไม่ค่อยเหมาะสำหรับเรือลาดตระเวนอังกฤษสักเท่าไหร่นะครับ มัน มันไม่สามารถแคมป์ได้ มันต้องวิ่งออก แล้วก็ออกไปยิง แล้วก็เสี่ยงตายนะครับ แล้วก็ระยะยิงก็ไม่ได้ไกลด้วย ก็เสียเปรียบอีกนะครับ โอเคครับป่ะเดี๋ยวดูรีวิวในส่วนของ Black Leander นะครับ เรือประจำ Blitz Pass ประจำเดือนสิงหาคมนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ โอเคครับป่ะเชิญรับชมก็ได้ครับผม
Battle starts.
Hello.
Good day. Hello. Enemy target spotted. Our team captured the area. Enemy ship locked. Enemy aircraft incoming. Our team captured the area. Enemy aircraft incoming. Good job. Enemy team captured the area. Enemy aircraft incoming. Well done. Torpedoes! Our team captured the area. We hit the enemy. Target hit. Enemy aircraft incoming. Enemy aircraft incoming. Enemy aircraft incoming. Nice shot.
Enemy aircraft incoming! Team captured the area. Enemy torpedo spotted. We hit the enemy! My mistake. Good job! Target hit! Our team captured the area. Nice shot! We hit the enemy! Good nice shot! Our team captured the area. Our team is about to win. Target hit!